คุณผู้ชมจำคลิปของพี่ออมได้ไหมครับ ที่มีการแปลภาษาไทยครับใน Blox Fruits เรียกได้ว่าแปลครับ ย่ำยีมาก เพราะว่าเป็น auto translate หรือว่าเป็นการแปลอัตโนมัติ โดยใช้ Google Translate คุณผู้ชม คือแปลได้แย่มากและแน่นอนครับว่าหลายคนเนี่ยไม่อยากเจออีก แต่ปัญหานี้ครับ มันจะมาคุณผู้ชม ตอนเนี้ยล่าสุดเลยคือทางด้านของ player บางคนนะครับ ไปเจอว่า Roblox การทำการปล่อยนะครับ Translate Wave ผมต้องใช้ชื่อนี้นะครับ เพราะว่ามันปล่อยมาหลายเกมมากคุณผู้ชมเป็น auto บางเกมครับ ถ้าคุณเข้าโชคดีเนี่ย คุณจะเจอครับตัวเกมเป็น Translate นะครับ ภาษาไทย แต่เป็นการแปลที่โคตรจะกาวคุณผู้ชม เป็นการแปลที่กาวมาก คือมันเป็นการแปลจาก Google นะคุณผู้ชมที่เรียกได้ว่า มันแปลมั่ว ซึ่งถ้าคุณดูจากตัว Game Pass ครับ จะเห็นได้ว่ามันก็มีการแปลไทยหลายตัวนะครับ แต่ถ้าเข้าในเกมบางเกมเนี่ย คุณจะเจอทั้งเกมเลยที่แปลภาษาไทย ตั้งแต่เกมอย่าง Wild West ก็มี หรือ Blox Fruits เนี่ย คือ Blox Fruits มาก่อนเนี่ยคุณผู้ชมเป็น auto translate แต่ว่าเกมอื่นๆเนี่ยครับทยอยมาตามกันนะคุณผู้ชม คือถามว่ามันเป็นหมดทุกเกมไหม ก็ไม่นะครับ บางเกมก็ไม่ขึ้น เหมือนมันจะเป็นการแปล translate ภาษาไทยที่โดนบังคับแปลมากกว่า หรือเป็นการแปลอัตโนมัติที่คนสร้างเกมเนี่ย ไม่ได้ขอครับ พูดง่ายๆว่า Roblox จัดให้โดยที่เขาไม่ได้ขอสักนิดหนึ่ง เรียกได้ว่าหลายคนอาจจะไม่เชื่อนะครับ คือมันก็มีบางเกมที่โดนแปลจริงๆนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมไปโชว์ให้ดูนะ นี่คุณผู้ชมมาที่เกมนี้เลย เกมนี้ครับ คุณอ่านชื่อออกไหม นักวิ่งเขาวงกต มันก็คือ Maze Runner เนี่ยคุณผู้ชม อันนี้เอาจริงๆเลยเกมนี้ผมมั่นใจว่ามันไม่ได้มีแปลไทยแต่แรกนะครับ แล้วเกมมันก็เหมือนจะเพิ่งมามีแปลที่หลังเนี่ย เพราะว่าเกมเนี้ยคนเล่นมันหายไปตั้งแต่ช่วงที่ ประมาณสักหลายวันก่อนแล้ว คนเล่นตกครับเหลือประมาณหลักร้อย แล้วดูคุณผู้ชมมันมีแปลไทยแบบ โผล่ขึ้นมาเมนู เรียกร้อง <laughs> ไม่ใช่แปลไทยแบบคนสร้างเกมแปลเองแน่นอนคุณผู้ชม ค่าร่วมเกมปฏิวัติฟรี <laughs> อะไรเนี่ย รหัสในที่60,000คือถ้าเป็นฟอนต์พิเศษมันจะไม่แปลให้นะครับ แต่เป็นฟอนต์ภาษาไทยแบบฟอนต์ปกติเบื้องต้นน่ะ จะโดนแปลเอง เลเวลต่างๆ อันนี้อะไรเนี่ย เป็นสัตว์ประหลาด เปลี่ยนเป็นสัตว์ประหลาด ที่น่ากลัวทุกคืนและล่าผู้เล่น ค้นหา chest ค้นหาหน้าอก <laughs> โอ้ย ที่มีจุดแสดงขึ้นผ่านผนังทำลาย อันนี้มันเป็น bread tail นะเว้ย แบบเกล็ดขนมปังแต่เขียนเป็นทำลาย lantern เวลา sense monster เรื่องที่กำหนดเอง <laughs> boost คู่ XP ปรับปรุงงัก คีย์คู่ เพิ่ม XP เพิ่มอันนี้ยังพอได้ แกมพาร์ท <laughs> อัญมณีโอ้ แปลทั้งหมด ปวดหัวเกินคุณผู้ชม อันนี้ไม่มีอะไรไว้เฟน คือบางอันมันก็แปลทับศัพท์นะเว้ย แต่บางอันมันก็แปลแบบ เนี่ย หมายเหตุไม่ได้ช่วย <laughs> <laughs> การเกิดใหม่ แพลตินัมทองนี่ปกติ ป้ายชื่อดนตรีระดับโลก <laughs> เงาความชัดลึกโคมไฟค้นหาทรงอกอะไรวะเนี่ย ความรู้สึกในกา โอ้พระเจ้านี่คือแปลไทยนะครับของเกม Maze Runner ยังไม่จบคุณผู้ชมมันยังมีเกมอื่นที่แปลอีกไปหาต่อ เนี่ยมาคุณผู้ชมคราวนี้มาเกมเก่าสักนิดหนึ่ง เกม w i r e ครับเป็นเกมแนวยิงปืนคาร์บอยอันนี้ก็แปลไทยครับระดับ22เล่น CTF คือถ้าเป็นฟอนต์ปกติมันจะแปลไทยหมดเลยนะเว้ยแต่ถ้าเป็นฟอนต์พิเศษอ่ะมันจะไม่แปลให้ ขอรับรางวัล การกรณีแปลกใหม่กรณีที่ไม่ธรรมดากรณีทั่วไปกรณีที่หายาก <laughs> โอ้เกลียดการแปลของเองจริงวะก็บอก มันเป็นการแปลอัตโนมัติอะคุณผู้ชมคือ Google แปลยังไม่ได้เท่านี้อะเอาจริงนะ Cowboy Sheriff ไอเกมนี้ยังแปลดีหน่อยเพราะว่าเกมนี้มันศัพท์มันน้อยไง คือถ้าศัพท์มันเยอะมันแปลเลยแน่นอนคุณผู้ชมไม่ต้องกลัว <laughs> หลายอย่างไหนดูดิเมนูแปลแปลกๆไหม ไม่มีเนาะ หายากสามัญไม่ธรรมดา <laughs> กรณีไงทำไมมันแปล chest เป็นกรณีหมดเลยวะ โล่คู่อันนี้มันเป็นปืนคู่นะเว้ยแต่เก็บมันโล่คู่ power สัตว์เลี้ยงเครื่องแต่งกายปกติ โอ้ แปลซะอยากจะร้องไห้ special อันนี้ไม่มีอะไรเนาะ อันนี้เกมนี้แปลน้อยครับไม่มีอะไรมาก ไปดูเกมอื่นดีกว่า มาดูที่หน้า home ดีกว่าคุณผู้ชม ผมก็ไปเช็คดูแล้วเรียกได้ว่าหลายเกมแปลไทยเยอะมาก นะ นี่อย่างเช่นเกมนี้คุณผู้ชม Dungeon Simulator ครับเกมที่แจกหูฟังฟรีอ่ะ เนี่ยแปลไทย บอลไฟ รูปบอลน้ำแข็งบอลจักรวาล เจอร์ซี่อัญมณีสีเขียว อะไรภาพเคลื่อนไหว ดาวน์โหลดตัวคืนเงิน2สด2เท่าในปกติ เจอร์ซี่นักบินอวกาศดาวเคราะห์บอลอันนี้ยังปกติอยู่นะคุณผู้ชมเป็นการแปล game pass ส่วนใหญ่ครับเกมที่ มีแปลไทยติดขึ้นมาเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับจะแปล game pass หมดเลยคุณผู้ชม โดยเกมนี้ก็มีแปลนะครับ คือผมเข้าในเกมบางเกมไม่เจอแปลไทยนะ แต่บางคนเจอ ที่ผมเข้าไปเจอทั้งหมด2เกมนั้นน่ะคือเป็นเกมที่การตีว่าเจอนะครับแต่ว่าเกมอื่นเนี่ยคือแปล game pass มาเลยเนี่ย งานฟรีเพิ่มคะแนนโคมไฟสายรุ้ง ปลดล็อกค่าเริ่มต้น คุณดาวเยยุ กระสือ <laughs> มันคือกระสือนะเว้ยแต่ดูมันแปลไทยดิ กระสือ แปลแสดงมากอะ รองเท้าหยด อันนี้มันเป็นดริปชูนะแต่อันนี้แปลซะโอ้โห โลเทค <laughs> โจรสลัดเพิ่มโทเค็นนี่ปกติอยู่ โอ้ ทำใจไม่ได้ว่ะแปลกระสืออย่างนี้ แมนซิตี้ก็มีแปลนะเนี่ยคุณผู้ชม แปล part ครับ ลองอ่าน อาวุธหนัก สวาด แพ็กอีโมติฮะ อีโมติ มันมีคำนี้ในพจนานุกรมด้วยเหรอเพชรพลัส FP คู่ อันนี้มันคือสกานะเว้ยแล้วนึกมันแปล กันไก่ เฮ้ย มึงแปลสกาอย่างนี้จริงดิ ไม่ทับศัพท์เหรอเฮ้ยทำไมมันแปลกันไก่ กันไก่มันคือ scissor ไม่ใช่เหรอ เนี่ยปลดล็อกการเข้าถึงสกาแต่อันนี้มันแปลกันไก่คืออะไร สกาคือกันไก่เหรอ การปรับแต่งมือถืออันนี้แปลซะงงเลยโอ้โห คือแปลหลายเกมมากเกมนี้มีแปลไทยไหม game pass เนี่ยอ่านดูดิ คือมีเยอะอ่ะคุณผู้ชมเยอะจนแบบเนี่ยโคไฟคูณ2 VP พัดโบราณ คือในเกมมันก็มีแปลนะครับแต่ที่ผมในตอนนี้คือผมรู้สึกว่าเครื่องผมจะกาก โหลดไม่ทันเลยแปลนี่ไม่ได้ game pass ได้แปลแบบในเกมไม่ได้ แต่ game pass นี่แปลหมดเลยนะ เนี่ยแปลสัตว์เลี้ยง teleport VP ไข่3ฟองเพิ่มพื้นที่สัตว์เลี้ยงไข่พิเศษนักล่าตำนานโชคดี auto hatch อันนี้ปกตินะไข่ข้ามซุปเปอร์แม่เหล็ก บางเกมนี่แปลแบบน่าเกลียดมากคุณผู้ชมแปลจนแบบ อะไรก็ไม่รู้ ในเกมไหนอีกว่าที่มันมีแปล game pass หาไม่เจอแล้วจริงมันมีหลายเกมนะครับที่โดนแปลแบบนี้ มีเกมไหนอีกวะ หาก่อน Y West เนี่ยมีแปลอยู่จะไม่ผิด ติดแปลไทยหลายตัวมากคุณผู้ชมโอ้โหคือบานนะเบอร์ เนี่ยครับ VIP โจรสลัด หมอ นายกเทศมนตรี hitman ชื่อตนเองปุ่มแอคดออิโมจิแพ็คเนี่ยมันเป็นอะไรกับอิโมจิวะมันเขียนเป็นอิโมจิวะ มันเหมือนคนแปลไทยที่มันไม่ได้แปลไทยอ่ะ ไม่ใช่ Google Translate ด้วยซ้ำจริงผมว่า โลโก้ action อันนี้มันคือ Custom Faction Logo แล้ว action มาจากไหน <laughs> ผมไม่เข้าใจว่ะ โอ้การแปลของ Roblox มันแปลได้แบบห่วยกว่า Google อีกอะ Google เป็นสวรรค์เลยเอาจริงอะ มีเกมไหนมั่งที่แปลหาให้หมด เกมที่แปลไหม ส่วนใหญ่เกมที่แปลมันจะเป็นเกมที่เหมือนโดนตั้งค่าบางอย่างไว้อะคุณผู้ชมเนี่ยอันนี้ก็มีแปล VP Frontman ยามชนะ2เท่า Elite คือ Description ไม่ได้แปลแปลแต่ game pass แล้วก็แปลในเกมหมดเลย ผมไม่มั่นใจว่าพรุ่งนี้ทุกคนจะเจอเหมือนกันหรือเปล่านะครับเพราะว่านี่ผมอัดในวันที่20ก่อนจะเที่ยงคืนนะคุณผู้ชมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวว่าเที่ยงคืนแล้ว มีไหมที่ไปเช็คเมื่อกี้ game pass แปลไทย <laughs> ผมหาในเกมแปลไทยไม่ได้แล้วคือ มันนี่หมด จูเบไม่มีนะครับ Adopt Me เนี่ยเหมือนจะมีอยู่เมื่อกี้เช็คเจอ เนี่ย Adopt Me game pass อย่างเยอะนะเว้ย VIP แพ็คเริ่มต้นพอร์ตพรีเมียมใบหน้าพรีเมียม Royal Carriage อันเนี้ยมันควรจะแปลไทยไว้ไม่แปลทับศัพท์ ชุดเศรษฐี Mermaid Mansion Celebrity Mansion เนี่ยอันนี้ทับศัพท์หมดเลยขาตั้งฮอทดอก โอ้แปลกับมึงวะเนี่ยมึงรับไม่ได้วะจะร้องไห้ ไหนวะมีอะไรที่แปลมั้งหาดิ ขอดูสักนิดหนึ่งเถอะดูให้เป็นแบบ เจ็บช้ำน้ำใจ คือแปลไทยได้แบบยิ่งกว่า Google แปลคุณผู้ชม Google แปลดีกว่านี้เอาจริงๆผมว่านะ คืออย่างน้อยมันก็ไม่แปลทับศัพท์บางคำอ่ะ ผมว่า เนี่ยลักษณะที่กำหนดเองปืนหลุมดำอัญมณีคู่ปืนบอลลูน เกมนี้ก็มีแปลไทยนะครับ ส่วนใหญ่จะแปลให้ game pass บางคนไม่เจอแปลในเกมก็โชคดีไปครับแต่คนที่เจอแปลในเกมอ่ะร้องไห้ครับ แปลไม่แบบอ่านไม่ออก เอ็มบ็อกนี่ไอ้นี่เหรอ ไหนอีกวะเกมนี้มีแปลนะเดี๋ยวเช็คดิ แข็งแรงขึ้น2เท่าคูณ2หัว เหรียญ หม้อนึ่งฆ่าเชื้อ <laughs> อะไรวะเนี่ยหม้อนึ่งฆ่าเชื้อ โอ้จำคำเวอร์ชันเก่าได้อะซื้อเกมนี้ช่วยให้คุณโจมตีในอัตราที่เร็วที่สุดโดยไม่ต้องคลิก คุณสามารถโจมตีได้เร็วขึ้นด้วยเกมนี้ผ่านมากกว่าถ้าคุณใช้ตัวคลิกอัตโนมัติจริงไอ้คำ description ยังแปลเข้าใจนะเว้ยแต่ไอ้ชื่ออะ หม้อนึ่งฆ่าเชื้อคืออะไรวะ <laughs> แปลอะไรอะ ก็เนี่ยเรื่องขนาดเกิดใหม่อัตโนมัติอันนี้ปกติอยู่ ขำที่ป่ายหม้อนึ่งฆ่าเชื้อ โอ้พระเจ้า อันเนี้ยมีแปลไหม ส่วนใหญ่จะเป็น game pass เนี่ยคือจะมันมากอ่านชื่อแต่ละชื่อเนี่ย มีไหมอันนี้ไม่มีเนาะ ผู้พิพากษาไม่จำกัด อันนี้คือพิธีกรหรือเปล่าไม่ใช่อันนี้เป็นไอ้นี่กรรมการแต่แปลซะน่ากลัวเลย เล่นเพลงผู้พิพากษา host ไม่จำกัด host เซิร์ฟเวอร์ไอ้เนี่ยไอ้บางคำอะควรจะแปลเว้ยแต่ไม่แปลไปทับศัพท์ ไหนกะ มีใครให้ไหว้มั้งไหนหาดิ หาก่อนไม่รู้จะเกมไหนละ มิวซิตี้ไหมมีไหมจีมี่มันมี game pass เดียวนี่ไม่ดูด้วย เบรกอินมีการแปลไหม ไหนอ่านดิ game pass อันนี้ก็มีครับเงินสดเพิ่ม พลังงานหมอนระดับเจ้าหน้าที่คลาสสวัสด บางเกมยังโอเคนะเว้ยบางเกมไม่โอเคอ่ะแปลได้แบบ มันจะจีบมากเลย <laughs> ไหน อีกสักเกมหนึ่งนี่ก่อนจะปิดคลิป หาก่อนเกมไหน game pass ได้เยอะ นินจาไกเจนมีแปลไหมไหนดูดิ อันนี้ไม่แปลเนาะเนี่ยบางเกมมันก็ไม่ขึ้นนะคุณผู้ชมเหมือนว่าบางเกมจะโดนตั้งค่าไว้ครับว่าไม่ให้แปลอัตโนมัติแต่บางเกมไม่ตั้งค่าไว้ไง มันเลยมีแปลอัตโนมัติเต็มเลยคุณผู้ชม ชาร์ปไบต์อ่ะมีไหม ไม่มีนะครับ ส่วนใหญ่เป็นเกมที่แบบใหม่ๆอ่ะเกมเก่าแบบจะไม่ค่อยมานะไอ้พวกแปลไทยอ่ะ เกมใหม่นี้ขึ้นมาทุกเกมเลยคุณผู้ชมเอาจริงอ่ะ รอยัลไฮมีไหมรอยัลไฮนี่ game pass ได้น้อย คือก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรนะครับคุณผู้ชมดาฮูดมีไหมเนี่ยแต่ดูสิดาฮูด โทรไม่ระบุชื่อ ริงโทนแบบกำหนดเองกล่องบูม มีด <laughs> ค้างคาวเหรอ ค้างคาวเหรอ เดี๋ยวนี่คือไม้แบตนะเว้ยแต่เองแปลว่าค้างคาว อันนี้เข้าใจได้อยู่เพราะว่าคำมันทับศัพท์กัน แต่เมื่อกี้ไม่ไหวจริงไอ้หม้อนึ่งฆ่าเชื้อเนี่ย โอ้ผมผู้ชมเอ้ย คือ เรื่องเนี้ยมันเป็นบั๊กหรือเป็นอะไรไม่ทราบนะครับเพราะว่ามันเพิ่งมีปัญหามาเมื่อคืนนี้เลยก็คือวันที่20เนี่ยตอนเนี้ยเดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงก็ พรุ่งนี้แล้วคุณผู้ชม เห็นแล้วปวดหัวคุณผู้ชมปวดหัวมาก จริงๆที่คนโชว์ให้ผมดูนี่คือหนักกว่านี้อีกนะแปลในเกมอ่ะบางเกมแปลหมดเลยอ่ะ ผมไม่รู้ว่าบั๊กหรืออะไรนะครับตอนนี้นะเพราะไอ้แปลทั้งหลายเนี่ยคือ developer หลายคนนะครับไม่ได้ตั้งไว้ แต่เราบอกครับปล่อยเวฟมาเองกับเรื่องนี้ ต้องรอดูครับว่าต่อไปจะมีปัญหาเยอะไหมนะคุณผู้ชมกับเรื่องของแปลอัตโนมัติ หรือจะมีการแก้ไขไหมแต่ดูทรงแล้วครับน่าจะเป็นบั๊กมากกว่าขอเป็นบั๊กเถอะอย่าให้เป็นเรื่องจริง ไม่ไหวจริงๆอ่ะคือแปลน่าเกลียดเกินคุณผู้ชมไม่ไหวไม่ไหวคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอนะครับจบคลิปนี้ก่อนนะคุณผู้ชมใครชื่นชอบนี้ครับเป็นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้เวนี้ครับสวัสดีครับ